สวัสดีค่ะ ดิฉันภาวิณีชัยประเสริฐนะคะ ตำแหน่งอาจารย์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองคณบดีฝ่ายวิจัย คณะทรัพยากรชีวภาพและเทคโนโลยีนะคะ ที่มาทำงานที่มจธเนี่ยอาจจะบอกว่าครั้งแรกเนี่ยอาจจะเป็นความโชคดีนะคะ ได้มาเรียนปริญญาโทที่คณะพลังงานและวัสดุนะคะ สมัยก่อนนั้นจะเป็นสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนะคะ มาเรียนสาขาวิชาเทคโนโลยีชีวภาพนะคะ ซึ่งก็มีอาจารย์อาวุโสผู้ใหญ่ปัจจุบันที่ยังคงทำงานอยู่ที่มจธนะคะ ก็ได้เรียนรู้ทางด้านวิชาการและประสบการณ์ต่างๆที่ท่านอาจารย์ที่สอนก็ถือว่าเป็นความโชคดีที่ได้เรียนกับอาจารย์ ผู้ใหญ่หลายท่าน อย่างเช่นอาจารย์มรกตตันติเจริญนะคะ อาจารย์ศักรินทร์ภูมิรัตน์ อาจารย์กฤษณพงศ์กิรติกร อาจารย์ปรีดาวิบูลย์สวัสดิ์นะคะ แล้วก็ยังมีอาจารย์โสรสสุวรรณยืน อาจารย์สุวิทย์เตีย อาจารย์บุษยาบุญนาค แล้วก็อาจารย์สุภาพรชีวัฒนารักษ์ รวมถึงอาจารย์นฤมลจียโชคนะคะ อาจารย์หลายท่านที่กล่าวมานี้นะ เหมือนเป็นอาจารย์ที่ให้ความรู้และประสบการณ์ชีวิตนะคะ นอกจากการเรียนแล้วก็ในเรื่องการทำงานต่างๆนะคะ แล้วก็ จากหลังจากนั้นเนี่ยก็คือว่าพอเรียนปริญญาโทจบแล้วก็ได้มาทำงานอยู่ที่มจธนะคะ แล้วก็ได้ทุนไปเรียนต่อปริญญาเอกนะคะ จากทุนกระทรวงวิทย์นะคะ ซึ่งทางอาจารย์มรกตตันติเจริญก็เป็นผู้หาทุนให้ไปเรียนต่อปริญญาเอกที่อเมริกานะคะ กลับมาก็มาทำงานเป็นอาจารย์อยู่ที่คณะทรัพยากรชีวภาพและเทคโนโลยีนะคะ หลักการทำงานที่ยึดถือนะคะ ก็คือคิดว่าทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะคะ เพราะสิ่งที่ผ่านมามีการผิดพลาดเราก็สามารถเอามาปรับปรุงแล้วก็แก้ไขในปัจจุบันและในอนาคตให้ดีขึ้นนะคะ อีกอันนึงก็ต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตนะคะ แล้วก็มีความมีธรรมาภิบาลนะคะ ความประทับใจในมจธก็อย่างที่เกริ่นไว้ว่าเราเป็นลูกหม้อหรือเป็นศิษย์เก่า มจธนะคะ จากที่แต่เดิมเป็นสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีจนปัจจุบันเนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ก็มีอาจารย์อาวุโสหลายท่านที่ได้กล่าวนาม ซึ่งเป็นตัวอย่างหรือเป็นแม่แบบพ่อแบบนะคะ ที่สำหรับให้เราเนี่ยยึดถือปฏิบัตินะคะ และอีกสิ่งหนึ่งที่เราควรเรียนรู้ก็คือรากเหง้าของเรานะคะ ว่าเรามาจากไหนหรือความเป็นมาของคณะเราที่ก่อตั้งมาเป็นมายังไง แล้วก็มีจุดมุ่งหมายมีปรัชญาอย่างไรที่ทำให้ทุกคนสามารถ ทำงานร่วมกัน แล้วก็ให้สู่จุดมุ่งหมายตรงนั้นได้นะคะ เราจะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ สิ่งที่อยากฝากถึงพี่น้องมจธ.ก็คืออยากให้รักษาวัฒนธรรมขององค์กรนะคะ อย่างตัวอย่างเช่นขั้นในคณะทรัพย์เองเนี่ยเราก็ทำงานกันอย่างพี่น้องนะคะ มีอะไรเราก็คุยกัน หรือว่ามีงานที่ต้องร่วมแรงร่วมใจช่วยกันทำเนี่ยเราก็จะคุยกันแป๊บเดียวเองค่ะ ทุกคนก็จะมาช่วยกันทำงานชิ้นหนึ่ง หรือว่าเราได้โครงการวิจัยอะไรมาทุกคนก็จะเทกันลงมาที่งานนั้น แล้วก็พยายามทำเต็มที่ แล้วก็ทำให้เสร็จนะคะ ก็จะเห็นว่าในลักษณะการทำงานแบบพี่น้อง แล้วก็ทำงานร่วมแรงร่วมใจกันน่ะ เหมือนมดงานเนี่ย ซึ่งทำสิ่งเล็กๆเนี่ยให้เป็นสิ่งใหญ่ๆได้เนี่ย เราก็ทำสำเร็จนะคะ ถ้าเรามุ่งมั่นกันค่ะ